สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้แม่สุภาพ บ่ทันได้เข้าเมือบ้านอยู่ ก็อยู่หน้าบ้าน แสงเย็น บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ที่บ้านป่าอำนาจ ที่บ่ทันได้เมือ อ๋อ ว่าแต่ลบอันข้อมูลมันเต็มคักโพด
ได้ไป
ได้แล้ว ถ่ายคลิป ลบบักหลาย
กำลัง
มันหลายคักโพด นึ่งข้าวไป สิได้หยังกินแลงล่ะพี่น้องเอ๋ย จะได้อะไรกินแลง หืม
เขาเจ้านั่นแล้ว
อ้าว หมกปลาคู โอ้ หมกหยัง หมกอีหยังเกาะ หมกเขียดอีเจอ ค่ะพี่น้อง กำลังข้างหม้อข้าว อำนาจไปไสน้อบัดนี้ ข้าวขึ้นเล้าจั่งเห็นเจ้าเทื่อเดียว เพิ่นว่า โอ้ ข่อยจักสิกินอีหยังวะ เอาคือบ่ไปซื้อแบนให้แม่ แบนบ่มีเบิดสู่อัน ใช่ มื้อเช้าข่อยก็บ่ได้กิน ต้องไปซื้อแบนรังนกแล้วก็แบนอันนั้น เดี๋ยว แบนรังนก ส้มเล็กมีไหมอยู่นี่ ส้มเล็กมีบ่ ส้มน้อยมีบ่อยู่อันโลตัส เอามันบ่หนาวติ คือเปิดพัดลมใส่มันคักแท้ บ่ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำมืดปืดตา โทรทัศน์ข่อยก็บ่ได้เบิ่งดอก โทรทัศน์ก็ได้ จักแม่นหยังพะนะ โอ้ย กางเกง เอากางเกงมาให้แม่แหน่ อยู่ในรถ อันกางเกงใส่อันนี้มันฟิตโพด มันใส่ มันปวดแอว กางเกงอัน เอามาใหม่น่ะ มันจั่งใส่พอดี แม่ค้าขายปลาแดก บ่ได้ไปไสมาไส ธุรกิจปลาแดกปลาร้า ซื้อเลขบ่ถืกบ่ต้องกิน อันนี้อยู่ในบ้านพี่น้อง ทางนอกมันลมแฮง ลมแรงเกินไป จักหน่อยแม่สุภาพกินข้าวแลงแล้วก็สิเมือนอนบ้านพุ้นล่ะ นอนเฮือน เฮือนก็บ่มีผู้อยู่ โอ้ย สู้ชีวิตไป บ่ว่าไผดอก ซ้ำตายนี่จากกัน แต่ว่าซื้อบ่ถืกก็เป็นตาเซาซื้ออยู่ดอกเลขก็ได้ ซื้อยามใดก็ว่าสิถืกก็บ่ถืกจักเทื่อ จักสิถืกยามใด พี่น้อง เอาบักโน่นนี่ไปใส่
มันอยู่ห้องหมอที่กลางบ้าน
ฮะ
กลางบ้าน กลางบ้าน
มีรถเมล์ รถรางรถไฟมันได้ไปนำเขาบ่นี่
ไปอยู่ว่ามีไปหมดแล้ว
มีเนอะ บอกน้องเติ้นมันว่ามันสิออกไป ว่าแม่นแม่สิมาพะนะ เอาไปจังไสยังว่าบ่แม่น มันเป็นคอนเสิร์ต นี่มี มันบ่แม่นงานใหญ่ สันดอก บัดเหลียวมาทางพี้มันคือบ่เป็นบับๆ โอ้ มันเป็นน้ำโท มันเป็นน้ำอันหยังเกาะ เป็นน้ำพัดลมเนาะ กระเป๋าเสื้อ เอากระเป๋ากางเกงแม่อยู่รถตู้ บ่ได้เอาลงมา สิเอาเมือนำ เพราะว่ามันบ่มีกางเกง อยู่พุ้นมันมีแต่กางเกงน้อยๆ ใส่แล้วมันรัดเอวโพด แลกตาก็บ่ทันได้เมืออยู่ มันเลิกจัก มาแล้ว มันก็อยู่นำหั่นล่ะกับเพื่อนมันน่ะ เลิกจักทุ่ม 2 ทุ่ม แล้วว่าสิเอาอันนี้ไปให้มันเบิ่งหั่นเด้ มันกระจกแตก กระจกร้าว อยากให้มันเปลี่ยน ให้มันเปลี่ยนได้บ่ ซ้ำศอก ซ้ำซุ่ม เดี๋ยวเอาไปให้มันเบิ่งก่อน กระจกแตกกระจกร้าว ตอนนี้อะ ฟังทางหน้ามัน ธ.ก.ส. กับโลตัสพี่น้อง เล็กจ้า นี่ของย่ากระจกมันเปลี่ยนได้ไหม เอาดู ซัมซุง กระจกมันแตกหรือมันหยัง
จอหรือฟิล์ม
เออเบิ่งดูหน่อย
ฟิล์ม
มันร้าวมันแตกมันร้าวเปลี่ยนให้ย่าจะเอากี่ตังก็ว่าไป
ครับ
เปลี่ยนกระจกบ่
แต่ว่าน่าจะเป็นฟิล์มซื่อ
เป็นฟิล์มมันบ่เป็นฟิล์มทางในมัน เออคันเป็นฟิล์มมันกะ ว่าเป็นหยังบัดติก็เปลี่ยนไปบัดติ ใช่หรือเปล่า
ฟิล์ม
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่ในนี่ <laughs> อันนี้สร้าง ร้านใช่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  <laughs> ร้านใช่ใช่ใช่ คุณแม่สุภาพเอามาให้หลานชายเฮ็ดให้อันนี้เป็นหมู่ของหลานชายเด้นี่
ซุง
น้องโต ตัวใหญ่พร้อม
โตโน่
โตโตโตโน่บักโตโน่บ่ <laughs> โตโน่ใหญ่บ่ มาสิให้
ซัมซุง
ซัมซุงเปลี่ยนฟิล์มใช่ไหมมันร้าว
ครับ
ให้หลานชายเฮ็ดให้เอาใครจะทำก็ทำไป ต่างฝึกฝนฝีมือเจ้าของไป ทำให้ย่า ถ้ามันเสร็จค่อยว่ากัน มันจะได้กินนาทีหนึ่งเล็กตา เอาประมาณจักนาที15 นาทีบ่
หาที่ก็ได้
มื้อนี้คือบ่เห็นหน้าพ่อเธอ
ไปถ่ายคลิป ไปเบิ่งสถานที่มื้อนี้ล่ะ
ใคร อยู่ไส
ต้นตาลตลาดต้นตาล
อ๋อ ไหนบอกมาถามหาไอ้สมบัติใบสำมะโนครัว ใบสำเนา นี่ค่ะ
เฮ็ดอิหยัง
ร้านโทรศัพท์ถ้าผู้ใดสนใจอยากเปลี่ยน หน้าจอแตกฟิล์มฮ้างฟิล์ม ร้าวหน้าจอร้าว หรือว่า เปลี่ยนเครื่องใหม่เครื่องใหม่ได้บ่
ซื้อใหม่บ่
ซื้อใหม่หรือว่าอยากเปลี่ยนหรือว่าอยากซ่อมแซม
เครื่องห้างเครื่องตกน้ำเครื่องตกได้เบิด
ได้เบิดพะนะ เอาเซิ้นพี่น้องผู้ใดมาทางนี้เส้นโกสุม จากพระมหาโกสุมกับมาแวะได้ค่ะเด้อร้านใช่ใช่ใช่ อยู่หน้าบ้านป้าอำนาจพะนะตรงกันข้ามกับโรตัสค่ะ เชิญพี่เชิญน้องมาแวะมาเปลี่ยนได้เด้อค่ะเด้อหรือว่าอยากได้รุ่นใหม่หรือว่าอยากเปลี่ยนหรือว่าอยาก หลายๆอย่างก็มาสอบถามได้ค่ะ มีน้องเล็กตาตื่นขึ้นมาประมาณจักโมง
เอามุ่งก็ได้ครับ
เปิด9 โมงเนาะ9 โมงเช้า9 นาฬิกาพี่น้องมาสอบถามได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดอยาก ได้เครื่องใหม่หรือว่าอยากซ่อมอยากแซมมัน ก็มาหาน้องเล็กตาได้ค่ะ อยู่นี่ รับใส่พี่รับใส่น้อง มาใช้บริการได้เลยจ้า ร้านใช่ใช่ใช่ แม่นบ่เป็นร้านใช่ใช่ใช่บ่ นั่นเห็นบ่น้องเล็กตาเห็นบ่เนี่ย ปิ้นหน้ามาให้เพิ่นเบิ่งแน่นั่นนี่
สวัสดีครับ
อันนี้ผู้ซ่อมผู้แซมผู้เป็นเจ้าของร้าน หัวตะเปิดค่ะ เชิญพี่เชิญน้องมาแวะมาใส่บริการได้เด้อค่ะ เด้อ อุดหนุนกัน ร้านใช่ใช่ใช่ มักแบบใดสอบถามได้ จาก9 โมงเช้าไปฮอดจักทุ่มลูก
ก็
สองทุ่มบ่
ประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละครับ
ประมาณทุ่มสองทุ่มเอาติดต่อสอบถามได้เลย มีเบอร์โทรบ่อยู่นี่
นี่ครับ
ตอนนี้มีแล้วใช่ไหมเบอร์โทรแต่ยังไม่มีป้ายไฟ
ไฟยังไม่มาเลย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ เอาจังสันละพี่น้อง มาสอบถามใส่บริการได้เลยเด้อค่ะ เด้อ ร้านอยู่หน้าโลตัสหน้าบ้านปาอำนาจฟังทาง ทิศเหนือ โอ้แม่นแม่นทางทิศเหนือ ทางบึง ผู้ใดอยากใส่บริการก็มาค่ะ เป็นร้านย่ำๆเพราะว่าหัวตะเปิดพ่อให้ลูกให้หลาน เขาได้มีการมีงานมีรายได้ อยู่บ้านอยู่ซองเนาะค่ะเนาะเอาซอยกันไปค่ะพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดมาใส่บริการ
มีรับซ่อมอยู่ด้วยครับออนไลน์
มีหยังแน่มีหยังแน่บอกเพิ่นแน่ลูก
ส่งซ่อมได้ครับส่งซ่อมมาทางไปรษณีย์ก็รับคือเก่า
อ๋อ
เพิ่นก็สิเช็กอาการให้ฟรีแล้วก็สิตีราคาให้ว่าเท่าใด
อ๋อ อ๋อ
ครับ ก็สิตีราคาให้ว่าซ่อมมันจักบาทก็
อืม อืม
คัน
เอามาตกลงกันเอา
แม่นครับก็ส่งเครื่องมาก่อนก็ได้
เพื่อความเหมาะสม
แม่นครับ
เออ มีหยังแน่บอกให้เพิ่นฟังเพิ่นจะได้มาใช้บริการ
ครับก็มี เปลี่ยนจอลอกจอ
อืม
แบตเสื่อมหมู่นี้ก็เปลี่ยนแบตได้ครับเสื่อมแบต
อันนี้ เป็นสร้างมาตรฐานไปนี่
มาตรฐานครับ
มาตรฐานไปเรียนจบมาแล้ว
แม่นครับ
จบหลักสูตรมาแล้วแม่นบ่
ครับเครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัย
โอเค เครื่องไม้เครื่องมือกับท่านสมัยพะนะ <laughs> อันนี้เป็นหลานชายแม่ใหญ่สุภาพค่ะ ทายาทสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นเปียลูกชายใหญ่ของพรพิรดีพะนะ
ซ่อมได้เบิดครับ iPhone
เขาไปเรียนมา ซ่อม
Samsung vivo Oppo
รุ่นใหม่รุ่นเก่าแม่นบ่
ครับ
รุ่นอีหยังก็รุ่นจิ๋วๆแต่กี้ซ่อมได้บ่นี่
อันปุ่มกดบ่
เออ <laughs> สู่สมัยผู้เฒ่าแม่สมัยผู้เฒ่า60 70
ทุกคน
50 60ใส่ไหม รุ่นย่านี่ไหมรุ่นย่านี่ไหม แต่ว่ารุ่นย่ากับท่านสมัยละเด้ไอโฟนอยู่เด้
ครับนี่ ได้ครับไอโฟนนี่ถนัดเลย
เออ ใช่
ถนัดเลย
ยิ่งสมัยใหม่นี่แฮ่งถนัดเลยแม่นบ่
แม่นครับ
สิบ่ถนัดแต่สมัยเก่าบ่
สมัยเก่า
ผู้เฒ่าที่กดปุ่มกด
เกิด สมัยเก่าเกิดบ่ทัน
มีแต่รับกับโทร
<laughs>
โอ้ยเนาะราคาเท่าใดซัมซุง ไอ้อิหยังก่อเขาเอิ้นว่าหยังก่อราคา400 600ดิ <laughs> สมัยเก่าๆน่ะ
ครับ
โอ้ยเนาะ
ก็แล้ว
มีแต่โทรออกกับโทรเข้ากับรับ
ส่งมาซ่อมก็สิตรวจเช็กสภาพให้ก่อนสมมุติว่าเครื่องดับเปิดบ่ติดจั่งซี้ครับก็สิเบิ่ง
เขาก็เป็นเด็กน้อยสมัยใหม่เนาะค่ะพี่น้อง แลกตานี่เป็นเด็กน้อยสมัยใหม่ที่ว่าเขาเรียนมาเขาเรียนรุ่นใหม่ ซ่อมได้ซุมื้อมันก็มีแต่ iPhone คนใช้ส่วนหลายเนาะ iPhone แน่ Oppo แน่ติ
ครับ
โปโป้เปเป้นี่ล่ะ
vivo Oppo Samsung
Vivo Vivo ก็มีติ
ครับ
Samsung ซุมื้อนี่ก็ส่วนหลายก็สิมีแต่ iPhone ล่ะเนาะ รุ่นใดรุ่นหยังเนาะรุ่นของแม่สุภาพรุ่นหยังนี่
iPhone X
iPhone X จักเท่าใด
ก็
XS
X XS Max บ่
XS Max
ว่าข่อยเอิ้นบ่เป็นดอก
256
ข่อยรู้จักแต่ราคามันว่าซื้อเท่านี้เท่านี้
ก็สิ30,000กว่าบาทคิดว่า
รุ่นนี้มันลดไปแล้วใช่ไหม
แม่นครับ มัน 2 ปีแล้วมันเกิน
เออ มัน 2 ปีมันตกรุ่นแล้ว
เดี๋ยวนี้ iPhone 12อันนี้ล่าสุดเลย
ต่อไปก็สิ iPhone 15
<laughs> ไล่ไปเรื่อยแล้ว12 13
ซ้ำกันกับรถล่ะพี่น้อง ซื้อโทรศัพท์ ซ้ำกันกับซื้อรถค่ะ ได้รุ่นเก่าไปรุ่นใหม่มารุ่นเก่าก็ตกรุ่น รุ่นใหม่ออกมางาม ตาพืชตาพืชราคาก็หลายกว่าเก่าบัด แล้วแต่สิว่ากันไปเนาะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเนาะค่ะรถก็ได้คือกันล่ะกับโทรศัพท์ก็ได้ บัดนี้ซุมื้อคนก็ทันสมัยขึ้นบัดนี้ ได้ก็อยากได้ตั้งแต่ iPhone รุ่นใหม่ 30,000 40,000 จังใช้ดีพันว่าติ กล้องจังชัด อันราคาธรรมดาก็บ่อยากได้เด้บัดนี้อันราคา 3-4 พันนี่บ่อยากได้บ่อยากใช้ให้เด็กน้อยเล่น ให้เด็กน้อยรุ่นใหม่ซ้ำนี้นานี่ใช้ติ เอาพี่น้องบัดนี้10 กว่านาทีแล้วแม่สุภาพก็สิปิดคลิปแล้วเด้บัดนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมมาใส่บริการร้านโทรศัพท์ของเล็กตาน้องเล็กตาอยู่หน้าบ้านป้าอำนาจนี่ล่ะ ร้านใช่ใช่ใช่พะนะ <laughs> คุณยาก็จะปิดคลิปแล้วค่ะ เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่
ครับ ครับ
เอาเล็กตาขอบคุณเพิ่นเด้อที่มาใส่บริการ
ครับ
ผู้ใดอยากได้เครื่องไม้หรือว่าอยากซ่อมอยากแซมอันไหนก็มาติดต่อสอบถามน้องเล็กตาได้เลยล่ะค่ะเด้อ
ได้ครับ
เอาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บายบายไปก่อนพะนะ